เราอะเป็นเด็กเรียน เราอะเต้นไม่เป็นหรอก แล้วเราก็ไม่เคยเต้นด้วย จริงๆนะ เราเต้นไม่เป็นจริงๆ
เป็นคนไม่มีเจ้าของไม่มีใครอยากมองสถานะมันฟ้องว่าฉันนั้นยังไม่มีใคร
ก็ปากมันว่างเลยต้องโทรมาบอกคิดถึงกัน ถ้าเธอก็คิดถึงฉัน ช่วยขยับให้รู้บ้างเถอะ
เอาย่อย่อย่อเอาย่อย่อย่อเอาย่อย่อย่อมาเป็นสายย่อเอาย่อย่อย่อเอา
จะเลียไหม จะเลียไหม จะเลียไหมจะเลียจะเลียไหม จะเลียให้ล้ม จะเลียให้ล้มเลย
โดราเอ